Wi-Fi เป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ไม่ได้เมคอัพนะคะ นี่ของจริงนะคะ โดนเลยนะคะเมื่อคืน <laughs> อย่าหืออือกับเมียนะคะ บอกแล้วอย่าหืออือนะคะ <laughs> โดนนะคะ โดน
You like it, don't you?
What happened?
Walked into a cupboard door.
เนี่ย ตรงนี้นะคะที่แกนั่งแล้วแกก็ดูทีวีอยู่ตรงนี้นะคะ ถอดสาย ถอดสายเห็นไหมคะ ไม่มีสายแล้ว สาย Wi-Fi นะคะ ที่ต่อเชื่อมกับ Wi-Fi นะคะ ถอดสายนะคะ แล้วรีบหันมาก็เลยชน ชนกับขอบนี่นะคะ แล้วตัวเองก็ใส่แว่นตาด้วยนะคะ เต็มเต็มเลยนะคะ เมื่อคืนนะคะ ไม่มีคำอธิบาย โดนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องการสื่อภาษานะคะ การสื่อภาษาที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เป็นเรื่องที่ คิดว่าหลายๆคนนะคะ ที่มีสามีฝรั่งเนี่ย ต้องต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็คือการที่สื่อภาษา แล้วแบบว่าฟังผิดเพี้ยนนะคะ เรื่องราวของอ้อเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี่เองนะคะ <laughs> เป็นเรื่องที่ขำมากนะคะ สามีไม่ได้โกรธนะคะ แต่ก็โดนไปจังๆ ก็คือว่าที่บ้านมี Wi-Fi นะคะ แล้วเป็นวันที่ลุงเดวิดดูฟุตบอลนะคะ แกดูฟุตบอลในในจอทีวีอันใหญ่นะคะ ที่บ้านก็ใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกับทีวีด้วยนะคะ แล้วอ้อก็ กลับถึงบ้านอ้อก็จะเล่นเนี่ยค่ะ เปิด YouTube เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีสองเครื่องนะคะ มีโทรศัพท์สองเครื่อง ก็เปิดนะคะ เปิดอยากจะดูคลิปอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้ว Wi-Fi ที่โทรศัพท์มันไม่ดีนะคะ พอมันไม่ดีอ้อก็แบบว่า ทำแบบว่าพูดน้อยๆนะคะ บอกว่า ที่รัก นะคะ คุณน่ะดูทีวีจอใหญ่นะคะ ทำให้ จอใหญ่เนี่ยดูด Wi-Fi ไปหมดเลยนะคะ โทรศัพท์ฉันเนี่ย อ่ามันอืดนะคะ มันหมุนติ้วติ้วติ้วไม่ อ่าไม่เล่นไม่ไม่คล่องเลยนะคะ ดูดูคลิปก็ติดติดขัดขัดนะคะ แกก็ไม่พูดอะไรนะคะ หันมามองหน้า แล้วก็บอกว่า คุณไปดูทีวีในห้องได้ไหมฟุตบอลน่ะ ไม่ต้องใช้อ่า Wi-Fi ได้ไหมอ่ะ ในในห้องนอนน่ะ เพราะมันมีทีวีอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วแกก็บอกว่า แกก็บอกว่า แกไม่ได้พูดอะไรนะคะแกไม่ได้บอกอะไร แกก็เฉยเฉยแต่อ้อก็ไม่ได้เคืองอะไรนะคะ อ้อก็ไม่ได้โกรธอะไร อ้อก็ เข้าห้องนะคะ เข้าห้องแล้วก็ไปไปเล่น Wi-Fi อยู่ในห้องนะคะ ช้าก็ช่างมันก็ใช้อ่า ของของสัญญาณ Data ที่เป็นซิมก็แล้วกันนะคะ ไม่ใช้ Wi-Fi นะคะ ก็นั่งเล่นสักพักนะคะ ประมาณสัก สองนาทีนะคะ แกก็เข้ามาในห้องพร้อมกับ พร้อมกับ เอาเอามือนะคะกุมกุมมาที่ ที่ขอบจมูกนะคะ แกคุมมาอย่างเงี้ย แล้วแกก็ก้มเข้าห้องน้ำนะคะ <laughs> อ้อก็ถามว่าเป็นอะไร แกก็ หันมาเคืองนะคะ หันมาเคือง แกก็พูดแบบ แบบติดตลกนะคะ แกก็พูดว่า fucking Wi-Fi นะคะ แกว่า แล้วทีนี้อ้อก็บอกว่า อ้าว เป็นอะไรว่าเงี้ย เป็นอะไร อ้อก็ ไปไปดูนะคะ ว่าแกเป็นอะไร ปรากฏว่าเลือดนะคะ เลือดอาบอยู่ที่ตาตรงนี้นะคะ ก็เดินไปดูนะคะ แกก็เลยบอกว่ามาดูมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวแกเองเนี่ยก็เอา สายนะคะ ก้มลงนะคะ เอาสาย Wi-Fi ออกจาก ที่ตัวเสียบ Wi-Fi เพื่อที่จะไม่ให้ ทีวีจอใหญ่เนี่ย มันมันมันเชื่อมต่อกับ กับ Wi-Fi นะคะ เพื่อแกจะดูทีวีจอใหญ่นะคะ แล้วแกก้มลงนะคะ แกก้มลง แล้วแกก็ใส่แว่นตาใช่ไหมคะ แกใส่แว่นตา หันไปโดนโต๊ะนะคะ ก็เลย เป็นดังภาพที่เห็นเลยนะคะ เพราะแกบอกว่าอ้อนะคะ เป็นคนใช้ให้แกนะคะ ไม่ให้ใช้ Wi-Fi นะคะ แกก็เลย แกก็เลยอยากจะถอด Wi-Fi ออกนะคะ เรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นแบบนี้ โดยที่อ้อบอกว่าฉันไม่ได้ให้คุณถอด Wi-Fi ฉันแค่บอกให้คุณย้ายเปลี่ยนที่ดูทีวีจากจอตรงนี้ไปดูที่จอในห้องแค่นั้นเองนะคะ แกก็หัวเราะนะคะ เพราะว่าสื่อสารกันไม่เข้าใจนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องขำๆนะคะ ที่เกิดขึ้นกับลุงเดวิด โดยที่การสื่อสารไม่เข้าใจนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ